เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับก็ ที่ผมบอกไว้นะว่าเจ้าคันนี้สีน้ำเงินนะฮะ จะใส่ท่อน้ำหลังเครื่องนี่ของมาแล้วฮะเพราะว่ามาแล้วแหละแต่ว่าเอาไปใส่ให้คันสีขาวก่อนนะครับเพราะว่าสีขาวเนี่ยลูกค้าต้องการใช้รถนะครับเร็วนะฮะส่วนคันนี้เนี่ยจริงๆก็มีเนื้อคู่อยู่ทักมาเยอะนะครับ แต่ว่าบางคนก็ รอเงินนะแล้วก็รอ จัดไฟแนนซ์นะครับ <laughs> จะจัดไฟแนนซ์ขาย 90,000 กว่าบาทเลยนะฮะคันนี้เอาละนี่เดี๋ยวให้ดูท่อนะ นี่มาแล้วเหมือนกันนะครับสแตนเลสนะฮะ แถมด้วย นี่จริงๆที่ผมบอกจะเปลี่ยนเพราะอะไรบ้างมันมีอาการแบบนี้ดูนะ เห็นไหม นี่ครับพลาสติกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม นะอ่ะไม่เป็นไรผมเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ มาดูกับของสแตนเลสนะครับของใหม่ มันจะแก้ปัญหาแตกหรือร้าวหรือปรินะครับก่อนเวลาอันควรนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี O-ring นะครับพร้อมน็อต3ตัว นะครับ น็อต3ตัวพร้อม O-ring ครับมาไปทั้งกล่องแบบนี้นะครับ นะฮะเอาละ ก็เผื่อใครนะครับที่กำลังมองหารถโซนิคอยู่ครับคันนี้ remap เรียบร้อยแล้วนะครับ รถพร้อมใช้จริงๆนะครับภายในสวยมากนะเผื่อใครยังไม่ดูนี่เดี๋ยวผมจะไปทำเอกสารรถอีกคันหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จก็จะเอาคันนี้วิ่ง ดูพวงมาลัยคุณผู้ชม ไมล์ 240,000แต่พวงมาลัยสภาพดีมาก รถรักษาดีนะครับคันนี้สภาพสวย นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ ผมไม่บังคับกันนะครับ เงินอยู่ในกำมือคุณนะแต่ว่ารถทุกคันเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้มีเนื้อคู่นะฮะ รถก็เหมือนผู้หญิงนะฮะ นะเฮ้ยติดอะไรวะติดตรงนี้ รถก็เหมือนผู้หญิงนะฮะนะครับผู้หญิงสวยเนี่ยมีผัวไวนะครับรถก็เหมือนกัน ถ้ารถสวยนี่ก็มีเจ้าของเร็วนะฮะแต่ถ้ารถ อาจจะแบบสีเจ็บๆอย่างเงี้ยอาจจะ ผัวมีแน่นะฮะแต่ว่าอาจจะมีช้าหน่อย <laughs> พวกสวยๆก็มีผัวไปก่อนเร็ว <laughs> อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวอัปเกรดตัวนี้ LTZ นะครับตัวท็อปนะถุงลมคู่ นี่ อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับล้อแม็ก ไม่ชอบสี ผมเปลี่ยนสีให้ฟรี คุณเลือกมาเลยสีเทาสีดำ สีดำนู่นนี่นั่นขอบเคิร์บอะไรลองดูถ้าร้านเขาทำได้นะผมจัดให้ เปลี่ยนสีล้อฟรีนะครับคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งนะครับนี่ นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อน้ำหลังเครื่องแก้ปัญหา แตกเร็ว คือแตกก่อนวัยอันควรนะเพราะพลาสติกมันไม่ทนอยู่แล้วนะครับ ท่อแรงตรงนี้แรงดันน้ำค่อนข้างแรง นะฮะแล้วก็เปลี่ยนพวกท่อน้ำเป็นผ้าใบ3ชั้นหมดแล้วนะครับอ่ะโอเค ครับฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆครับสำหรับโซนิกสีเงินครับเผื่อใคร ยังไม่มีรถใช้ครับผม